เอาครับเรามาดูรุ่นกลางกันบ้างนะครับ วันนี้ก็มีเด็กใหม่กันมาเต็มเลยนะครับ โอ้โหนาวา คล่องจริงๆ เอาเคนตะเคนตะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหไอ้โอ้โห เอา corner ครับ corner โอ้โหเกือบมีลุ้น corner corner สมอ corner มาต่อครับ มาครับมาแล้วครับ น้ำเงินได้ครับ เอาแย่งมาแล้วครับเนคินเนคินโอ้โหเกือบแล้วครับ ตั้งเตะครับตั้งเตะบอลออกหลัง เนธานมองเพื่อนแล้วครับ เนธานมองเพื่อนเพื่อนน้องๆโอ้โหชาวี่นิดเดียว ส้มทุ่มครับคราวนี้เคนตะทุ่มมาซูโม่ยังไงเด็กใหม่คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย ไปแล้วครับเอาซูโม่มาแล้วไปแล้ว โอ้โห โดนลุมกันหลายคนครับเอาเกือบเอาไม่อยู่เอาชาวี่ตัดมาได้ครับ ชาวี่ออกมาแล้วครับใส่ซูโม่ครับ ไปแล้ว มาแล้วครับ เอ้ยผ่านบอลมาโอ้โห ผ่านบอลมาแล้ว โอ้ย ไปเลยไปเลย ไปเลย โอ้โห เฮ้ยโอ้โห หลอกหลอกหลอก เฮ้ยโอ้โห Corner ครับ corner เมคินเปิดมาแล้วให้เด็กใหม่ โอ้โหหลอกต่อมาครับไอ้ต่อให้ซูโม่โอ้โห เด็กใหม่เล่นดีฮะ ปึ๊บไปแล้วครับ อือหือ เก็บไปสกัดไว้ได้ครับลาวา ลาวา เฮ้ยโอ้โห หาครับให้ซูโม่ไปแล้วครับ ไปเลย <coughs> อือหือได้ corner ครับ ซูโม่เติมแล้วมาแล้วครับ โอ้โหออกไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห <laughs> เออเหอเอามาครับคับขันแล้วครับคับขันเมื่อกี้ฟาวครับ ปุ้ง โอ้โหเฮ้ยซ้ำโอ้โห ไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห มองไม่ทันเลย นาวาสุดยอด เอาละครับตอนนี้กำลังจะเริ่มแข่งขันรุ่นกลางนะครับครึ่งหลัง มาชมกัน ตอนนี้รุ่นกลางกำลังจะเริ่มแล้วครับครึ่งแรกเสมอกันอยู่ 1-1 นะครับ ครึ่งแรกสีส้มยิงโดยซูโม่นะครับสีน้ำเงินยิงโดยนาวา นาวานี่คล่องจริง เฮ้ยลุยไปถึงหน้าประตูแล้ว โอ้โห ออกหลังครับ ตั้งเตะ บัดดี้นะครับ บัดดี้เป็นประตูสีส้ม เอาออก <laughs> ไม่รู้กัน ไม่รู้กัน ถือมาแล้วครับ นาวามาแล้ว นาวามีโอกาสแล้ว โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว นาวา เอ้า โอ้โห ฟรีคิกครับ ฟรีคิก ซุบซิบซุบซิบกันนะครับ ซุบซิบซุบซิบกันใหญ่เลยนะครับ ส้ม โอ้โห เสียดาย ยุกยิกยุกยิกกันใหญ่ <laughs> ยุกยิกยุกยิกกันใหญ่นะครับ เรียบร้อย ครับ เริ่มเกมมันใหม่ครับ ตอนนี้น้ำเงินนำอยู่ 2-1 เสร็จนาวาอีกแล้ว
ประตูไม่ออก
อือหือ โอ้โห เรียบร้อย2 เท่าครับผม โอ้โหทีมเด็กดีใจกันใหญ่ มาครับต่อครับ ช่วงสุดท้ายของครึ่งหลังแล้วครับ
Corner ครับถอยออกครับสีส้มออกครับสีส้มออกโอเคถอยออกเล่นเลย ตั้งเตะครับ ตั้งเตะครับบัดดี้เตะเบาๆนะครับเตะให้น้องดีๆไม่เตะแรง
<coughs> โอกาสสุดท้ายแล้วครับ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเร็ว
โดนแบรี่ออก ส้มทุ่ม ไปเลยขยับเลยหน้าเลย ยิง ไปเลย
ระวังกันระวังระวังมือไม่นะเบียดเฉยๆนะ ไม่ผลักกันนะครับ
ยิง โอ้โห
สนใจเรียนฟุตบอลกับเรานะคะ 0866039393 ค่ะ